Iminā puññakammena ด้วยเดชะผลบุญแห่งข้าพเจ้าที่ได้สร้างไว้ดีแล้ว ขอให้ค้ำชู อุดหนุนคุณบิดามารดา พระมหากษัตริย์ผู้มีพระคุณ ญาติกา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา และมิตรรักคนสนิท เพื่อนสรรพสัตว์น้อยใหญ่ พระภูมิเจ้าที่ ผีบ้านผีเรือน เจ้ากรุงพาลี แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระโพสพ พญายมราช นายนิรยบาล ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ สิริคุตอำมาตย์ ชั้นจาตุมมหาราชิกา เบื้องบนสูงสุดจนถึงภวัคคพรหม และเบื้องต่ำสุดตั้งแต่โลกันตมหานรก และอเวจีขึ้นมา จนถึงโลกมนุษย์ สุดรอบขอบจักรวาล อนันตจักรวาล คุณพระศรีรัตนตรัย และเทพยดาทั้งหลาย ตลอดทั้งอินทร์พรหม ยมยักษ์ คนธรรพ์ นาคา พระเพลิง พระพาย พระพิรุณ ท่านทั้งหลายที่ต้องทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ได้สุข ขอให้ได้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเดชะผลบุญแห่งข้าพเจ้า อุทิศให้ไปนี้ จงเป็นอุปนิสัยปัจจัยให้ถึงพระนิพพาน ในปัจจุบันและอนาคตกาลเบื้องหน้าโน้นเถิด Buddhaṃ anantaṃ dhammaṃ cakkavāḷaṃ saṅghaṃ nibbānapaccayo hotu.